เฮ้ยมันรักกันคนละแบบเข้าใจไหมมันคนละแบบอ่ะมันคนละแบบอ่ะ เลือก มันคนละแบบกันอ่ะมันคนละแบบจานตุยด เอ๊ะจริงอ่ะคอนเทนต์วันนี้ก็คือตู้กาชาที่ลิลลี่ชอบที่สุดอาเจก็ให้ส่งตู้กาชามาแหละแล้วลิลลี่ก็บอกว่ายังจัดอันดับแทนได้ไหมเพราะว่ามันเหมือนแบบมันนึกไม่ออกคือมันเปิดเยอะเกิน <laughs> คือมันเปิดเยอะเกินจนจำไม่ได้แล้วว่าเปิดอะไรไปบ้างในชีวิตเนี้ยเจ๊ก็เลยแบบขอแบบบิดคอนเทนต์นิดนึงเอามาเป็นอันนี้ดีแทนดีกว่าที่จริงฉันก็ชอบทุกอย่างที่มันไม่เกลือ
ทุกอย่างนี้มันไม่เกลือ
<laughs> คราวนี้จะขอเริ่มจากบูอาไคเพราะว่าเป็นเกมที่เกลือน้อยสุดเกลือน้อยสุด แต่ขอดูก่อนว่าเอ้ยมันจะกินเวลาไปเท่าไหร่เพราะว่าตาบวมจนตาจะปิดแล้วเอาที่พยายามผากตาสุดฤทธิ์มากเลยเนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่ได้นานมากขนาดนั้นก็ดูก่อนมันอาจจะเร็วกว่าที่คิดก็ได้ โอเคโอเคอันแรกดูก็ลำบากใจโอฮิดาในชุดวายดาเมกาโลกับอาคาเดในวันนี้โกมันดีคนละอย่างอะสิจริงๆนะ โอ๊ยผมลำบากใจ แน่นอนว่า ดูชอบ ชุดว่ายน้ำโรงเรียนครับที่หนึ่งจริงๆ <laughs> โดยเก็บอาการไม่ได้เป็นลุงไม่ได้เป็นลุงคาซุสะเหมือนในนี่เลยอะแต่คนละคนใช่ไหมแต่ตามองไม่ก็แค่มองว่าอิซุมิชุดว่ายน้ำชอบสไตล์นี้อ่ะ มากกว่าบอกไม่ได้มองไม่ได้มองอะไรทั้งนั้นแหละ อาทิตย์มาเร็ว เฮ้ย ลิลี่ลาวกไม่ได้ลาวกแน่นอนว่าแน่นอน โอ้โห โอ้โหมีโอ้โหมีโอ้โหแนวเลยขวาครับหยุดดิพวกนายหยุดเป็นภัยสังคมที่น่ากลัวกันดิฮัลโหลโอ้เครียดช่วยด้วย เครียด โอ้ยเครียดจริงจังเนี่ยแล้วเว้ยที่จริงจะชอบมีชุนมากเลยนะรู้สึกว่าแบบดีเอ้ยแต่น้องน่ารักมากเลยอะน้องแบบเป็นไทยลูกสาวที่ฉันชอบมากเลยอะ งับ โอ้โห หนูชอบคารินในชุดบันนี่โกมากเลยไปซ้ายโลดเลยครับ ขอโทษหมามาหนูไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษหมามาหนูไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ยอันนี้ใช้ได้เลยแจ่มว้าวระหว่างชุดออนเซ็นกับชุดว่ายน้ำนักเรียนอย่างเงี้ยเหรอชอบมุมนี้ของชินาสุเหมือนกันนะ ชุด hot spring อะ หนูขอให้น้องเหม่งแล้วไหมน้องมันน่ารักมากเลยนะจริงๆหนูขออนุญาตให้น้องเหม่งแล้วกัน โอ้โหแต่อิโอริชุดว่ายน้ำก็ดีนะแต่ฟุกะชุดปีใหม่ the best น้องเป็นตัวแบบของหนูเลยวิแน่นอนว่าหนูรอชุดนี้มานานแล้วคุณไคโกะชุดเดนครับ เฮ้ยฮารุกะสูทเหรอไม่เคยเห็นเลยอ่ะอาคาริชุดปีใหม่เหรอแต่ชอบมากเลยชุดสูทอ่ะเฮ้ยอย่างเท่เลยไม่เคยเห็นวันเนี้ยแล้วไม่ชอบอ่ะโอ้ my god ใจอ่ะชอบคุณไคโกะนะแต่ว่าน้องเอโอริจังอ่ะฉันประทับใจเซนเซที่มันกล้าเลียเท้าน้องมากกว่าจริงๆประทับใจที่มันกล้าเลียเท้าน้องมากกว่าจริงๆ ไม่ใช่เธอเป็นคนแบบนี้ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนี้แต่แค่จำได้ไม่ได้อยากทำสรุปประทับใจเซนเซคุณไคโกะละกัน เฮ้ยน้องสกิจังชุดเดทเหรอนี่เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยน่ารักจังอ่ะโอ้ยลูกสาวฉันโคตรจะน่ารักไปเลย โอ้ โห โอ้ยสวยจังอ่ะโคริโกะเหรออารุจังชุดปีใหม่ ขอโทษน้องอารุด้วยหนูชอบทรงนี้อ่ะเธออยากจะโยกไม่ได้ใจโยก President เหรอเฮ้ยพี่ลิลี่ชอบเซริกาชุดปีใหม่อุ้ยแต่อันนี้พระประธานเหรออันนี้ spoil อย่างนั้นเหรอเอ้ยขอบคุณการเรียนของพี่ชี่นะคะยินต้อนรับเหล่าคิวบี้ทุกคนเลยนะครับเฮ้ยอยากรู้ taste อะคิวบี้ชอบซ้ายหรือขวาคิวบี้ชอบซ้ายหรือขวา ชอบไม่ใช่แบบนั้นไม่เกี่ยวกับหนูที่สวัสดีพี่ชี่ด้วยนะครับดูขออนุญาตดูชอบท่านประธาน โอ้ my god อยู่ภายในใจเป็นพื้นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำโอ้โห ดูลำบากไงอันนี้คืออะไรชุดที่จะใส่เหรอพี่ชอบชุดขวาไม่ใช่ชุดที่หนูจะใส่ ไม่ใช่พี่อ๋อพี่หมายถึงชุดมิโกะเมื่อกี้เหรอแค่ชุดมิโกะแต่ชุดขวาที่ ให้พี่ชีใส่ก่อนได้ไหมอันนี้คืออยากเห็นพี่ชีหรือไม่ใช่ หนูไม่ได้หมายถึงแบบนั้นให้ซาสุกิขออนุญาต แอบไปดู 2D ของชุดนี้มามันแบบ boomer อ่ะมันดีมากเลยจริงๆนะฉะนั้นขออนุญาตฮารุนะจังครับชอบ boomer ขนาดไม่ได้ชอบ boomer ขนาดนั้นก็มันก็ดีไง โอ้โหเฮ้ยชุดไอดอลมันดีจังอะพวกนายฉันไม่เคยไปสอบเลย โอ้โห ไอ้เดชุดไอดอลเนี่ยแน่นอน เล่นหมดฆ่าฉันได้ตายดีกว่า แน่นอน มีนาครับ โอ้โหเครียดเลย โอ้ my god ขอโทษลูกสาวว่ามันใครโกรธฉันแน่มัน ดีจริงๆนะอุ้ยลูกสาวฉันอุ้ยลูกสาวฉันไม่ได้ทิ้งลูกสาวนะ เธอเนี่ย แม่ รักลูกทั้งสองคนเลยแม่รักลูกทั้งสองคนเลยอ่ะ สองคนเลยอ่ะ
Much, much, much later.
เอาที่ชุดนะเอาที่ชุดเอาที่ชุดก่อนลิลลี่ชอบอุสกิจังในชุดสูทมากกว่าชอบอุสกิจังในชุดสูทมากกว่าอุสกิจังในชุดสูทมากกว่าอุสกิจังในชุดสูทมากกว่า Oh my god Oh my god เลือกสิคะ คนไหนลูกหลานลูกรักคนไหนรักลูกคนไหนมากกว่า เลือกสิที่หนึ่งของเราก็เลยอยู่วันเนี้ยโอ้ยจิตใจแตกสลายเลือกใครไม่ได้เลยโอ้ยหลับตา หวาขอโทษหวาขอโทษหวาขอโทษ หวาขอโทษไม่ได้รักลูกไม่เท่ากัน ลำบากใจเลยมาเล่นอะไรแบบเนี้ยช่วยด้วยไม่มีเซนเลตด้วยเฮ้ยแต่อันนี้ไม่เยอะนะเซนเลตไม่เยอะเพราะว่าตัวละครมันยังน้อยอยู่ ไอพ่อหนุ่มเบียวครับ ยังประทับใจกับนางอยู่มันโผล่มาทีไรแล้วมันแบบตลกทุกครั้งที่มันโผล่มาเลยอะไม่มีช็อตไหนที่มันโผล่มาแล้วไม่ตลกเลยจริงๆ แน่นอนเนี่ยแน่นอน ลาก่อนเลยแน่นอน ถึงเราจะเพิ่งเปิดมีอีฟแต่หนูน่ะทุ่มทุนกับน้องหลามครับ โอ้ยไม่มีกับน้องหลาม น้องหลามครับ ล็อกมงปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีการล็อกมงใดๆเกิดขึ้นยังไงลูกสาวฉันก็น่ารักสุดๆเลยที่จริงอ่ะรางดาวก็มีล็อกไว้อยู่ในใจ รางดาวก็มีล็อกไว้อยู่ในใจแต่ถ้าว่าใครเห็นอยากเห็นรางดาวจะไอ้นี่ให้ดูก็ได้มันจะแตกต่างกับทุกเกม เฮ้ยนางเอาเกนชินผสมกับรางดาวหยุดดิโอ้โหลำบากใจเลยโอ้โหบ้าด่าถ้าพี่เอาเวนมาอยู่กับชายฉันจะโอ้โห เฮ้ยเอาอยากเห็นนายอยากเห็นความลำบากใจของฉันอย่างนั้นเหรอได้อยากเห็นความลำบากใจของฉันมา ไม่อยากเอาเกมนี้มาผสมกันเลยอะหนูเริ่มเครียดแล้วนะพี่อยากตกมาจากกับหลวงช้าใช่ไหมหนูจะทำยังไงหนูไม่อยากเอาเกมสองเกมนี้มารวมกันเลยเราเรียกทีละเกมได้ไหมเราแยกทีละเกมได้ไหมจะตามพี่อเล็กเรียก มันจะเหลือแบบมีกับโอ้โหฉันจะดูเป็นคนไม่ดีขึ้นมาทันทีเลยช่วยด้วย มาละ ทาราเกียทาราเกีย แน่นอนลูกสาวคลีของมาม่า ชอบตอนด่าครับ <laughs> ลอยถ้วยเหรอไม่ได้เอว นางเอกโหแต่ฉันชอบดีไซน์มีมากเลยทำไมมาเจอกับไฟไฟกันนะขวาเหรอขอโทษฉันจะชอบอาเกียมากกว่าในของฉัน เขียวมากกว่าไม่ได้ตั้งใจนะ เลิกเล่นเลยนะปะฉัน โอ้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยดาวิดกู หนูเลือกอะไรได้ไหมหนูจะเลือกคุณพ่อหรือจะเลือกคุณแม่หนู หมอม้าหนูขอโทษหนูขอเลือกคุณพ่อก่อนเลยละกัน สนุกจัง อะไรอยู่สนุกดีฉันเครียดเนี่ย โอ้ my god ลูกสาวกับพี่ซันเดย์โอ้ my god เครียด ลูกสาวกับพี่ซันเดย์บอกแล้วว่าต้องไปอยู่กันคนละโอ้ my god ลูกสาวกับพี่ซันเดย์ น้องคลีครับหนูให้น้องคลีหนูให้น้องคลีมากกว่าอยู่ดีโอ้โหคุณยายกับทริปปี้แล้ว งำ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 ให้น้องชิปปี้มากกว่า ให้ลูกละมุนครับ เฮ้ยมันรักกันคนละแบบเข้าใจไหมมันคนละแบบอ่ะ มันคนละแบบอ่ะ เลือก มันคนละแบบกันอ่ะมันคนละแบบจาก do it โอ้ Oh my god Oh my god โอ้ I know โอ้ย ไอ้ย ดูสิคะหนุ่มดาวคนไหน เลือกเดี๋ยวนี้ต้องเลือก อย่ากดดันฉันได้แล้วใครจะได้ไหม อย่าแซวเยอะอย่าแซวเยอะ โอ้เครียดเป็นการเล่นที่เครียดมาก แล้ววันนี้รู้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า จริงๆชอบเกนชินเวสตาร์เร็วสุดแล้ว แม่ เริ่มรู้เทเธอเรื่อยๆแล้วลิลี่ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ